ปีหน้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะคะจะมีปรากฏการณ์ภัยแล้งเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่นั้นก็ยังเป็นการคาดการณ์นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นั้นก็คงจะต้องเอ่อเตรียมการกันเอาไว้ให้พร้อมก่อนค่ะ
โอ้ ครับ ครับ นะครับที่แรงมากๆตอนนี้อยู่ที่พื้นที่ภาคอีสานนะครับที่ท่าอากาศยานจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณประสบพรหมมาก็ได้นำเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นรองผู้ว่าที่จังหวัดมหาสารคามนะครับผู้เกี่ยวข้องที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็กาฬสินธุ์เนี่ยนะขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะอะไรครับความแล้งตรงนี้นะฮะเยอะมากเลยนะครับท่านรองผู้ว่ามหาสารคามก็แจ้งไปมหาสารคามพื้นที่แล้งหนักตอนนี้พพยัคฆภูมิพิสัยยางศรีสุราษฎร์นาดูนนาเชือกกุดรังนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานว่าอย่างนั้นนะครับฝนก็ทิ้งช่วงมากว่าสองเดือนแล้วช่วยเหลือเต็มที่นะครับแต่พี่น้องประชาชนก็ยังเดือดร้อนโดยเฉพาะเรื่องของปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทำฝนหลวงครั้งนี้นะครับถือว่าคงจะเป็นสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่ามันช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วฝนก็จะไม่มีด้วยนี่นะคาดการณ์ว่าถ้าทำนี่ฝนตกเหนืออ่างก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับจากอิทธิพลของเซินตินเข้ามาด้วยนี่นะก็จะเพิ่มเข้าไปคาดว่าถ้าทำสำเร็จก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะว่าตอนนี้ข้าวกำลังจะออกรวงนะครับคาดว่าเครื่องนี้นะฮะน้ำฝนนี่คงจะเหนือคงจะตกนะครับเหนืออ่างเก็บน้ำได้อย่างแน่นอนท่านว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ่าค่ะก็นะคะตอนนี้เซินตินนะคะจะมีผลหรือไม่มีผลนะคะกำลังลุ้นระทึกกันอยู่แต่ว่าพื้นที่อีกแห่งหนึ่งนะคะที่มีปัญหาอยู่ก็คือที่สกลนครนั่นเองอำเภอโพนนาแก้วตอนนี้พื้นที่นาข้าวเสีย
ครับ